สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้วิทยาพาเลาะครับสิพาพี่น้องมาย่างเลาะโขง นะครับ มาชมบรรยากาศสะพานไทยลาว อ่าของ อ่าจังหวัดบึงกาฬของเฮาเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่พี่น้อง อ่านี่คือความคืบหน้าเพิ่นใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับเพิ่นกำลัง อ่าที่เอาสะพานมาต่อกันมาเชื่อมกันนะครับ อ่าใกล้แล้วครับใกล้สิแล้วแล้วครับวันนี้ อ่าบรรยากาศยามมื้อแลงครับเวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกาครับตอนนี้ครับสิบหกนาฬิกา บรรยากาศยามแลงครับสะพานครับเบื้องน้ำโขงครับเป็นคลื่นลมพัดเย็นช่ำพี่น้อง อากาศหนาวก็เริ่มเข้ามาอากาศเย็น เป็นน้ำโขงนะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นภูเขาควายครับพี่น้อง อ่าภูเขาควาย นะครับริม สองฝั่งทางสวยงามครับกลางโขงก็จะเป็นเกาะเป็นแก่งครับพี่น้อง อ่าเกาะแก่งนี่ก็เป็นของพี่น้องไปแล้วฝั่งสปปลาวครับ อ่าตรงกลางเพิ่นได้ไปพักเรือหากินนะครับนะครับเพิ่นเอาใส่หม้องครับ วิธีพี่น้องทั้งบึงกาฬเลาะหิมโขงบนใส่หม้องพุ่นครับ เพิ่นพากันลอย ไหลเรือครับไหลม่องครับ ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นะครับ เป็นบรรยากาศที่โอ้ลมเย็นชิวชิวเดี๋ยวนี้เริ่มหนาวแล้วครับ พี่น้อง นะครับเพิ่นไปงบประมาณนะครับมาเห็นเขื่อน อ่ากันตลิ่งพังครับเนี่ยเฮ็ดหลายสิบกิโลเลยครับ จนถึงจังหวัดบึงกาฬครับ พัฒนาหลาย อ่าเบิ่งความลึกนี่ครับลึกลงไปนี่ขนาดลึกขนาดนี้ได้พี่น้องในน้ำ เมื่อกี้ปีเมื่อกี้ท่วมครับน้ำไหลขึ้นมาท่วมตลิ่งพี่ได้ครับ ขึ้นมาอ่ามาท่วมฮอด ถนนนั่น ออกกำลังกายไปครับตรงนี้ครับน้ำหลายปีเมื่อกี้นี่ครับ ในกับพามาชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเงี้ยมาแรงครับ บางคนก็บ่เคย มาเที่ยวนะครับ จังหวัดบึงกาฬ ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศครับลมวีวีพี่น้องอากาศหนาวมาแล้ว ก็ให้รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย นะครับห่มผ้าหนาๆครับ ครับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องเบิ่งครับ สวยงามครับผมสวยงามครับบรรยากาศมาฝากครับ อันนี้ยามแลงครับแดดลมลมตกครับพี่น้อง นี่ทางนี้ก็ เป็นถนนให้ออกกำลังกายครับให้รถ จักรยานเพื่อแล่นออกกำลังกายยามแลงครับ walking ครับ ออกกำลังกายอากาศเย็นๆลมพัดวีๆครับพี่น้อง นี่สะพานครับอัปเดตสะพานให้พี่น้องเบิ่งครับวันนี้พาเลาะเบิ่งหิมโขงครับ เลาะเบิ่งชีวีชีวิตหิมโขง เห็นสะพานเห็นภูเขานะครับมื้อนี้อากาศสักปิดจักหน่อย นะครับเฮาก็สิบ่เห็นความมันเป็นธรรมชาติความงามปานใด ปกติแล้วยามมื้อแลงนี่โอ้ยภูเขาภูเขานี่งามครับนี่ ครับภูเขาได้สวยงามมากพี่น้อง นะครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง เป็นเกาะเป็นแก่งครับยามแลงแห้งกว่านี้เด้พี่น้องนี่แห้งลงจักหน่อยหินพวกนี้เห็นเป็นโคนเป็นโคนเหมือนเหมือนเฮาสิย่างข้ามได้บ่เด้ครับเป็นก้อนเป็นแก่ง อาจจะว่าหม้องนี้มันอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นหลืบหินเป็น เป็นหลืบเป็นหยังปลาเลยอยู่ครับ พวกปลาน้ำโขงทั้งหลายจะมาอยู่หม้องนี้เลยครับ พี่น้องเพิ่นชุมชนแถวนี้เขาจะฮู้ว่าปลาอยู่เพิ่นจะมามองมาใส่มาไหลครับพี่น้องเพิ่นมาไหลมองอยู่แถวนี้ครับ นะครับ วันนี้ก็ขอนำพี่น้องส้มครับส้มส้มชมวิวริมโขงเฮาครับ บรรยากาศตอนเย็นๆให้บ้านนี้ครับปลาได้ได้ครับวันนี้ที่เพิ่นอยู่นี่ครับ ตรงข้ามนะเพิ่นจะ ไหล เรือเอาปลาครับเลยนี่ครับ ชุมนุมพระนะเพิ่นขี่เรือครับ นะเพิ่นก็จะมาเอาปูเอาปลาทั้งนี้แหละครับ ไปให้ อ่าบางคนก็หาปลาขายบางคนก็หาพอหาอยู่หากินยามมื้อแลงนี่แหละครับ เอ่อเป็นวิถีชาวบ้าน ของ อ่าไทยชุมชนบึงกาฬริมโขงนะครับ อ่าเรือนี่ก็จะเป็นทั้งของคนไทยแน่ของคนลาวแน่ครับมาหาครับมาหากินนำกัน นะครับเป็นพี่เป็นน้องไปมาหากันอยู่ครับพี่น้องเฮาก็ได้ อ่าให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องลมวีวีนะครับวิถีชีวิตชุมชนแถวริมโขงนะครับพี่น้องเอ้ย ก็มีโอกาสก็มาเที่ยวมาชมมาแวะครับมาหากินปลาน้ำโขงแถวบึงกาฬครับ อ่าวันนี้ก็พามาชมสะพานนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากที่ที่ชมด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับสุขุสุขคนครับ